เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม DarkplayZ Dokkanbattle นะวันนี้เราจะมาหยิบทีมซามัสจ๋าๆเลยที่ไม่ใช่ซูเปอร์บอสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีโบลี่มามีฟรีเซอร์มา เราจะกลับไปทีมฟิวเจอร์อีกครั้งหนึ่งของกิจกรรมเวอร์ไวปีก่อนนะครับผมว่าตอนเนี้ยไอทีมซามัสเขียวเนี่ยแบบจัดพวก goku black กับซามัสมาจริงๆอ่ะมันจะสามารถงัดกับด่านพวกสมัยใหม่ในตอนนี้ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดด่านใหม่จริงๆของเซิร์ฟเวอร์เราก็เป็นแบบพวกบูโซนโกฮังบีสอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะมาพูดถึงทีมด้วยก่อนไปเล่นกันนะสำหรับเรื่องของทีมมันเองแบบ ทีมซามัสล้วนๆเลย ผมน่าเฉพาะแค่ซามัสเท่านั้นอันนี้ นะเพราะจริงๆถ้าอยากจัดให้มันเล่นได้ดีกว่านี้ในสมัยเนี้ยก็ต้องมีซูเปอร์บอสมาเกี่ยวข้องแหละครับผม แต่แบบผมไม่อยากให้มันผสมกันอย่างนั้นนะผมอยากให้มันเป็นทีมแบบเป็นทีมซามัสก็เป็นทีมซามัสไปเลยอ่ะเป็นทีม goku black ก็เป็น goku black ไปเลย ผมจะชอบอย่างนี้มากกว่า นะครับ แต่ก็นะจัดผสมดีกว่าในตอนนี้นะครับแค่นั้นเอง ก็คือสำหรับทีมที่ผมจัดมาเนี่ยจะมีซามัสเขียวเป็นตัวละครตัวหลักอยู่แล้วไอเนี่ยตัวหลักของทีมอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย ต่อให้ถ้ามันหมด intro ไปหลังๆ อาจจะแทงไม่ไหว แต่คุณเชื่อเถอะเกมเนี่ยมันออกแบบมาให้เราเล่น item ช่วยป้องกันในการผ่าน ตัวละครที่มีป้องกัน damage มาให้อยู่แล้วยังไงก็เล่นไหวครับ อันนี้มันกัน damage เยอะไงแค่กดวิทอีกหนึ่งชิ้นน่ะ เล่นดีๆมันก็สามารถเอาตัวรอดจากด่านยากๆได้อยู่แล้ว ต่อให้ตัวละครนี้มันจะผ่านมาปีหนึ่งแล้วก็ตามเกือบปีแล้วนะครับผม มันก็ยังคงเล่นได้อยู่เชื่อผมเถอะ แล้วก็อีกอย่างคือต่อให้ร่างต้นอาจจะแบบพอโดนเจ็บบ้างอะไรเงี้ยแบบไม่ได้มี item ใช่ไหมแต่ว่าโดเมนมันเนี่ยอมตะได้นะครับ อมตะแบบอมตะเลย ทุกวันนี้ยังไม่มีใครแบบว่าทำเหมือนมันได้เท่าไหร่นะที่ว่าแบบเปิดโดเมนปุ๊บเป็นสล็อตฟรีหนึ่งช่องอ่ะไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ จะไปโดนแบบฮังบีเตะหรือโดนใครก็แล้วแต่โดนโกฟีดอัด มันก็จะเป็นผีกระสืออยู่อย่างนั้นนะครับ โดนโจมตีไม่เข้าอมตะแน่นอน คือแม่งโคตรดี และแม่งอยู่นานด้วย โดเมนมันอยู่5 turn มั้งใช่ไหมอยู่นานไม่พอนี่ยังทำให้ตัวละครตัวดีก็โดน damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าโกง ตามมาด้วย LR โรเซ่ม่วงนะครับผมตัวละครทำ damage ของทีมเลย ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอะไรเยอะ ยิ่งปลดเส้นทางเนี่ยคุณสามารถอัพคีไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบตีเก็บอะไรฟันนันบงฟันนันโบอะไรนะครับ เป็นตัวละครที่ว่าเปิดมาสามารถยิงไปหลักแบบ 19 ล้าน 20 ล้านได้แบบ easy เลยนะครับไอตอนก่อนหน้านั้นอ่ะที่ผมทำคลิปไปอ่ะผมมีแค่ 55%นะครั้งนี้มาเลย 79%ก็มาลองดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ แล้วก็ซามัสฟ้าแน่นอนขาดไม่ได้เหมือนกัน เล่นคู่กับซามัสเขียวได้โคตรดี แล้วก็เป็นตัวเล่นแทงให้ช่องหนึ่งได้ดีมากๆนะกัน damage มันเยอะเนี่ยแค่ตัวสีฟ้ากับตัวสีเขียวกดวิทหนึ่งชิ้นน่ะมันก็แทบจะแทงได้ในหลาย ๆ ด่านแล้วนะครับพูดถึงว่าโดนอัดไม่ตายแล้วไม่ตายอ่ะก็แทบจะหลายด่านแล้วนะครับผม แล้วก็ goku black ม่วงอันนี้ไม่ใช่อะไรความอยากหยิบมาเล่นส่วนตัวล้วนๆไม่ได้อวยด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้เหี้ยโลกมันลืมมึงอะกูก็หยิบมึงมาทำอะไรเล่นหน่อยละกันนะไม่งั้นเดี๋ยวคงจะถูกทิ้งร้างเป็นสาหร่ายพันปีอย่างเงี้ยตลอดไป <laughs> ก็เลยหยิบมาละกันอย่างน้อยผมว่าเจอด่านตัวดีมันก็ลุ้นตีเบิ้ลอะไรของมันบ่อยๆได้นะครับและอีกอย่างคือไอ้ร่างแปลงมันอะ มันก็แบบ ไม่ได้ถึงขั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินอ่ะคุณฟังผมเถอะมันเล่นได้เว้ยแค่แบบอย่าให้มันโดนไม้ตายก็พอเพราะว่า defense มัน stack ได้เยอะนะครับแค่ใช้เทมป้องกันจังหวะดีๆเนี่ยมันก็ไม่ตายแล้วต่อให้เจอกับฮังบีสก็ตามแต่ถ้าโดนไม้ตายเนี่ยแน่นอนไม่ต้องสืบนะครับระวังแค่อย่าโดนเตะก็พอแค่นั้นแหละนะและอีกอย่างคือตัวละครมันก็แบบ เป็นตัวที่มี link skill ดีกับพวกโรเซ่แหละครับผมไม่ใช่อะไร ลิงก์มันจะดีกับพวกซามัสที่แบบมาลิงก์กับพวก goku black ได้กันอีกนะครับแล้วก็ support ได้ด้วยก็โอเคแหละหยิบมา อีกอย่างคือเป็นตัว stat EZA เนี่ยเรื่องของ HP อะไรเงี้ยมันจะเยอะหน่อยจะได้ช่วยให้ทีมเนี่ยเลือดเยอะขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ปิดท้ายด้วย2พระเอกหลักของในคลิปนี้ผมคิดว่านะครับก็คือโรเซ่เหลืองโดคังเฟสตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของทีมซามัสเลยก็พูดได้ใช่ไหม แล้วก็ goku black ซูเปอร์ EZA ถ้าวัดความใหม่ตัวนี้น่าจะใหม่กว่านะแต่มันเป็นการใหม่แบบรีไซเคิลไงแต่ว่าอันนี้ตัวใหม่จ๋าๆเลยนะแล้วก็ผมเพิ่งได้ปลดเส้นทางจากตู้ UI เขียวไปเพิ่มมา2ตัวด้วยก็กลายเป็นจาก 55% เป็น 79% เลยอัพคีย์นำเต็มที่จะได้โชว์ไปอีกว่าเล่นในทีมซามัสในปัจจุบันแล้วแบบ2เส้นทางเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับไอ้2คนเนี่ยควรเป็นตัวละครที่ว่าเล่นคู่ด้วยกันอย่างยิ่งเลยนะมันแบบยืนด้วยกันอ่ะเปิดโดเมนโรเซ่เหลืองแล้ว goku black ผมดำซูเปอร์ EZA นะครับจะเก่งขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยผมเล่นมันหลายรอบแล้วไอ้2คู่นี้เพียงแค่ว่าระวังอย่าโดนไม้ตายก็พอถ้าโดนไม้ตายเนี่ยแล้วคุณกดวิสเนี่ยมันยังพอรอดไงแต่ถ้าโดนไม้ตายแล้วมันไม่กดวิสแล้วเก็บลูกแก้วไม่ได้เยอะพอเนี่ย goku black ซูเปอร์ EZA สามารถตายได้อยู่ดีดังนั้นน่ะหน้าที่แท้งหลักๆของทีมมันจะไม่ใช่พวกตัวละครพวกนี้พวกร่างผมดำจะไม่ใช่จะเป็นพวกแบบ ซามัสมากกว่าที่เป็นทำตัวละครหน้าที่แท้งไม่ซามัสก็ไอโรเซ่เหลืองนั่นแหละครับมันพอแท้งได้ นะครับถ้าจะให้ดีสุดก็คือให้ซามัสเนี่ยแหละแท้งดีสุดแล้วไม่ต้องไปถามหาใครเลยถ้าอยากให้ทีมมันมีใครมาใส่แทนใครแล้วดีขึ้นก็ ไม่รู้แล้วแฮะนอกจากรอในอนาคตอะ ถามว่าตัวไหนเก่งกว่าแบ็คม่วง EZA ไอตัวนี้มันก็แบบเอามาแทงได้แต่มันก็จะแบบชื่อซ้ำกับซามัสอะไรเงี้ยแล้วลิงก์มันไม่ได้ดีเท่าไหร่กับพวกโรเซ่ที่เป็น Big Bad Boss อะไรเงี้ยนะครับซามัสไม่ได้มี Big Bad Boss แต่มันใส่ได้นะในด้านการแทงอะดีกว่าอยู่แล้วแต่แบบ ผมเชื่อว่าการดึงประสิทธิภาพทีมอะใส่ goku black ม่วงดีกว่า หรือจะใส่เป็นโรเซ่แดงก็ได้ นะเพราะว่าอันนี้มันบางมากต้องเล่นแบบโคตรระวังไว้ตัวสีม่วงอีกแต่ว่ามันเปิดมามันซับเลยแล้วซับโคตรแรงด้วยนะครับใส่แทนได้ นะครับแค่อย่าให้มันตายก่อนก็พอ ผมเสี่ยงเล่นมันหลายรอบแล้วใช่ไหมผมมันพอเล่นได้แต่ว่าคุณต้องเล่นระวังจริงๆอ่ะคุณไม่สามารถเล่นแบบโยนสมองได้เอาง่ายๆนะ เล่นแบบดวงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นได้อยู่นะครับ goku black LR นี่ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่หลังๆพอการ์ดหมดเนี่ยก็จะอันตรายได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีแค่ defense แล้วไง พอไม่มีการ์ดนี่คือสามารถโดนไม้ตายอัดเข้ามาแบบจุกๆเน้นๆได้นะครับผมคิดว่า ผมใส่แบ็คม่วงแหละน่าจะโอเคสำหรับผมสุดแล้วไอใส่ โกวาสนี่ก็ มันจะโดนโดเมนให้มันโดนตีแรงขึ้นได้จากพวกซามัสเหมือนกันแต่โกวาสนี่ดีนะครับ มันชื่อไม่ซ้ำไงแล้วก็ support ได้ดีด้วยเช่นกันนะเล่นได้อยู่ถ้าจะใส่ไปก็พอได้ นะครับหรือไม่ก็นั่นแหละรอไปในอนาคตเอารอเช่นแบบพวกไอ้ตัวนี้ได้ super EZA ก็จะดีเลยเพราะว่าอายุมันเก่ามากแล้ว จังหวะไหนที่เป็นกิจกรรมที่แบบ ได้ super EZA ให้พวกโรเซ่ฟ้ากับเบโต้บูเหลืองอ่ะบอกเลยว่า พวกเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า2คนนี้แม่งโคตรเก่งนะครับโรเซ่ฟ้ากับเบโต้บูเหลือง ผมไม่รู้ว่าถ้ามันได้ super EZA เนี่ยมันจะบ้าขนาดไหนเดี๋ยวรอชมกันเลยน่าจะอีกประมาณปีหนึ่งได้ปี2ปีประมาณนั้น ผมให้สูงสุด2ปีอ่ะไม่น่าเกิน2ปีแน่นอนไอ้พวก2คนนี้นะครับตัวมันเก่ามากแล้ว แล้วก็คงต้องรอไอ้ตัวนี้ super EZA เช่นกันไอ้ตัวนี้ถือว่า ใครเก่ากว่ากันวะระหว่างไอ้ตัวเมื่อกี้2คู่นั้นกับตัวนี้ ถ้าอันนี้ได้ super EZA ก็จะยิ่งทำให้ทีมสามัญก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกแต่ปัญหาคือชื่อมันซ้ำไงแล้วอีกอย่างมันก็เป็นซามัสหน้าเน่าสีเขียวเหมือนตัว LR เลยใส่ไปนี่คือแบบแม่งคล้ายๆ Imposter ดูดิ ใส่2ตัวติดนี่คือแบบรู้ว่าเป็นตัวละครเดียวกันแต่ว่าเป็นภาพ art ล่าง LR กับ PUR อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบแม่งฮามากนะ ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ที่ผมจัดมาเพราะว่าทีมซามัสก็ไม่ได้มีตัวละครเยอะมากมันมีแค่นี้ลืมซามัสชงชาเลยใส่ได้ แต่เจอด่านให้มันตีหมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันคือผมว่าตัวมันซับเก่งแหละแต่แบบ มันยังคงสามารถตายได้อยู่ดีครับต้องคอยยิงไม้ตายก่อนต้องแบบระวังว่าด่านจะ ซิลหรือล็อกหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยผมว่าสู้ใส่แบ็คม่วงไปเลยก็ได้ไม่รู้ว่ะแล้วแต่ความอยากเล่นความแบบสนใจของแต่ละคนละกันอันเนี้ยนะครับคือตัวเลือกทีมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ก็น่าจะโดยรวมเนี่ยออกเป็นแบบนี้แหละครับประมาณนี้คือโดยรวมที่ผมจัดมาแล้วนะฮะอีกตัวนี้ใครนะ ชิบหายละโอเค LR โรเซ่ เนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกับทีมทีมนี้ผมบอกเลยว่าไหวแหละไหวนะโอเคครับไปดูกันผมคิดว่าทีมนี้ก็น่าจะยังไหวอยู่แหละเพียงแค่ว่ามันก็ต้องเล่นให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าด่านมันยากขึ้นเราก็ต้องระวังระแวงมากขึ้นนะครับลุ้นดวงอะไรให้มันติดแบบว่าทุกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงทีมซามัสมันเก่งทั้งในช่วงต้นเกมแล้วก็ช่วงกลางๆ late game ได้เหมือนกันกับตัวละครที่เราเอามาเนี่ยผมว่า ตัว late game มันก็มีก็คือซามัสฟ้ามันเล่นได้เนาะมีการ damage มี stack อะไรของมัน แล้วก็ โรเซ่ม่วงที่หลายคนหลงลืมไปแล้ว แล้วก็แทบจะคิดว่าตัวละครมันเองเนี่ยไม่ได้เก่งไปแล้วนะครับ มันก็ถูกลืมไปจริงๆกันแหละ แต่ว่าผมคิดว่าหยิบมาเล่นกับด่านทางบีสเนี่ย มันน่าจะพองัดได้ เพราะผมเล่นแบบปกติไง ผมใช้ item วิสเราไม่ได้เล่นแบบทำเวลาหรือว่ายัด item damage อะไร ผมก็เลยคิดว่า แค่มันแบบ ไม่โดนแตะตัวไม่โดนทำลายร่างกายอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเล่นได้นะครับ อย่างเงี้ยเปิดมาดีเลย ช่อง 2 แม่งฟรีไม่โดนโจมตี ก็ถือว่าให้มันได้บิวอัพไปก่อน เรื่องของการยิงไม้ตาย stack defense ของมันเนี่ย ยิงไปนะครับ เพราะว่า ต่อให้เจอฮังบีสอ่ะ ขอแค่อย่าโดนตีไม้ตายก็เพียงพอแล้ว นะครับ แน่นอนฮังบีสมันชอบไม้ตายอัดหน้าใช่ไหมแล้วก็มีตัวละครเล่นช่องหนึ่งอยู่แล้ว เช่นซามัสเขียวนะครับ ซามัสเขียวนี่เข้าร่างกระสือเมื่อไหร่ก็คือยังคงอมตะเช่นเคย โดนอะไรทำร้ายอะไรไม่เข้าเลยนะครับ เป็นช่องฟรีหนึ่งช่องดังนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นตัวละครที่โกงอยู่ดีนะครับ มา แบ็กม่วง3.9 ล้าน damage โคตรเบา <laughs> แต่มัน stack defense ไง แล้วก็รอแปลงร่างเอา เดี๋ยวร่างแปลงมันนะไอ้ร่าง goku black โรเซ่เนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะครับ มันยิงคีง่ายด้วย แค่ว่าช่วงล่างผมดำตอนเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขัดใจหน่อยด้าน damage แต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อแรงเต็มที่อย่างเงี้ยนะฮะ มันคือตัว sup ส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ล่างต้นแม่งไม่ได้เก่งอะไร ต้องรอแปลงอย่างเดียว ส่วนซามัสฟ้านี่ก็นะครับ รอเข้าร่างแปลงดีกว่าร่างต้นอย่าไปพูดถึงมันเลย มันมาแค่แบบเป็นทางผ่านเฉยๆ นะครับ ทีนี้ถึงคิวพระเอกของเราที่เป็นตัวละครเรียกได้ว่าเป็น หน้าใหม่ของทีมซามัสเลยก็พูดได้นะ แบบว่านับตัวละครตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวละครย้อมขาอย่าง goku black เหลืองซูเปอร์ EZA เนี่ย ถ้านับตามอายุเวลาในการรีไซเคิลก็เนี่ยแหละไอตัวนี้แหละที่ได้แบบเป็นตัวละครใหม่สุดแล้วของทีมซามัสที่แบบเป็นทีมหลักนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน เราจะให้มาทั้งสองคนเนี่ยเล่นคู่ด้วยกันไปเลยเพราะว่าเล่นคู่ด้วยกันจะเก่งมากๆนะครับ โรเซ่เหลืองของผมเอง เพิ่งได้ปลด2เส้นทางมาตอนนี้ defense ตั้งต้น 209,000 ถือว่าเยอะมาก เพราะว่า มีการ์ด turn แรกเนาะแล้วก็กัน damage ก่อนเริ่มยิงอีกประมาณ น่าจะ 60% ได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิด คือมันก็แบบถึกเลยอะ แล้วหลังยิงไปแล้วหลายๆครั้งเนี่ย defense มันถึงหลักล้านได้นะครับผมบอกเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยิ่งตีเยอะมันยิ่งได้ ATK Defense เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นช่วงเริ่มต้น Defense แค่ 290,000 แต่ว่าถ้าได้โจมตีบ่อยๆอ่ะ5ครั้งหรือว่า 5 ครั้งขึ้นไปอ่ะ Defense หลังยิงมันเยอะมากๆนะครับ หลังโจมตีอะไรเงี้ยเนี่ยยิ่งตีเยอะยิ่งได้ Defense เด้ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าในร่างต้นมันเด้งกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าในร่างถือเคียวอ่ะไอ้ร่างโคนโดเมนอ่ะยิ่งตีเยอะมันยิ่งได้ ATK Defense เด้งครั้งละ 33% ยิ่งเป็นเบิ้ลไม้ตายเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตัวละครมันเองก็ได้ ATK Defense เพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราตีเบิ้ลไปเยอะพอสมควร แต่เมื่อกี้เบิ้ลธรรมดาส่วนใหญ่นะอันนั้น ต้องแบบว่ารอมันกลับมาก่อนอะเป็นตัวละครที่แบบมันจะเบิ้ลไม้ตายเพิ่มขึ้นแน่ๆหากว่าคุณตีอะไรของมันแล้วครบ5ครั้งครบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ turn แรกถ้าคุณเก็บบอลลูนมันก็เบิ้ลเยอะแหละแต่ถ้ากลับมาใหม่มันจะเบิ้ลเยอะกว่าเดิมมันจะเบิ้ลรัวเบิ้ลถี่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะ โอเคเล่นแบบไม่ต้องรีบนะอันนี้ไหนๆก็แบบเป็น phase แรกแล้วเราเล่นยื้อได้ก็ยื้อไปครับเพราะว่าตัวละครที่เราหยิบมามันเน้นแบบเน้นใช้เวลาทำส่วนใหญ่ เราให้ goku black ผมดำนะ EZA ลองแทงไปเลยว่าไหวอีกหรือเปล่านะฮะตอนนี้ defense 360,000 เรียกได้ว่าน้อยใช้ได้เลยน้อยแบบถึงขั้นน่ากลัวน่าเป็นห่วงแต่ว่าเรามีลด ATK อยู่เพราะว่าด่านนี้ไม่ได้กันอะไรใน phase แรก ก็ใช้จุดอ่อนของมันนี่แหละเป็นข้อที่ทำให้เราได้เปรียบกว่านะครับไปยิงไม้ตาเสร็จ ไอตัวล่างนี้ก็ลด ATK ได้อยู่เหมือนกัน ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งลด damage ไปอีกนะครับ ให้มันได้เก็บ defense ไปด้วย ต้องบอกว่าเราก็เล่นแบบเป็นด่านที่มันก็เข้าทางเรานะ ผมเชื่อเลยว่าถ้าเป็นด่านแบบ ถ้าแบบไปเจอพวกด่าน Blue Zone ด่านใหม่อ่ะที่เป็นโกเบเหลืองแล้วก็ phase 2เป็นเบต้า blue อะไรเงี้ย goku black เล่นไม่ได้นะผมว่า แค่เล่น phase แรกก็ฝืนแล้วนะครับ phase แรกเจอสีเหลืองโกเบอย่างเงี้ยตายแน่นอนเพราะว่าตัวมันเองก็ ต้องใช้เวลาในการเก็บ defense อะไรของแม่งอีกเหมือนจะฆ่าไม่ตาย <laughs> ไม่เป็นไรเหลือเลือดจึงหนึ่งอันนี้ก็ยื้อไปนะผมว่านึกว่าจะฆ่าตายแต่เมื่อกี้แม่งฆ่าไม่ตายนะครับ จริงๆถ้าเล่นดีๆก็น่าจะฆ่าตายได้นะโอเคโลเซ่เหลืองเราเปิดโดเมนแต่ว่า คิดยากเลยฮะว่าจะให้ใครอยู่ role หลักกับโลเซ่เหลืองยังไงผมต้องให้โลเซ่เหลืองเล่นเป็น role หลักเพราะว่ามันคือพระเอกของเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ซามัสเล่น role หลักกับ ผมให้ goku black เล่นกับโลเซ่เหมือนเดิมมันแหละ แล้วก็ให้ goku black ผมดำก็ได้บิวอะไรไปด้วยนะครับตรงนี้ เพื่อให้มันได้แบบเตรียมระเบิดพลังทีเดียวตอนเจอกับฮังบีสเลย เพราะถ้าเราเก่งอยู่เท่าเดิมเนี่ยเจอฮังบีสไม่ไหวนะครับเราต้องเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ต้องให้มันได้โดนเตะอะไรไปก่อนได้บวก ATK Defense เพิ่มไปเดี๋ยวรู้เลยครับ เดี๋ยวรู้เลยว่าทำไมผมถึงชอบให้มันอยู่คู่กันระหว่างโลเซ่เหลืองโดคังเฟสกับ goku black ซูเปอร์ EZA นะครับ เพราะอยู่ด้วยกันน่ะพอมันเปิดโดเมนโลเซ่เหลืองเมื่อไหร่ทุกคนจะรู้เลยว่าพลังมันยิ่งใหญ่มหาศาลมากเอาล่ะทีนี้ goku black ม่วงแปลงร่างแล้วนะครับ ซึ่ง defense ของมันตอนนี้อยู่ที่ 470,000 ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากเพราะว่าแม่ง 470,000 เพียวๆเลยแต่ว่าต้องให้มันได้โจมตีไม้ตายบ่อยกว่านี้ก่อน นะครับอันนี้ เสียดายที่ว่าไอ้ครั้งก่อน turn หน้านั้นน่ะที่มันกลับมาอีกครั้งอ่ะในร่างผมดำอ่ะมันตีแต่เบิ้ลธรรมดาดิก็เลยแบบ defense ยังอยู่แค่ 470,000 จริงๆถ้าเกิดว่ามีคู่ลิงก์เป็นพวกโรเซ่อะไรเงี้ย แล้วก็ได้ยิงไม้ตายบ่อยกว่านั้นนะครับ ก็น่าจะ defense ไปหลักประมาณ 600,000 กว่าแล้วผมว่าอันนี้มันแบบมันช้าไปหน่อยซึ่งก็ไม่เป็นไร มา ยังคงไม่ใช้ item ถ้าหากว่ามันไม่ได้ยิงไม้ตายใส่พี่แบ็คม่วงเรานะครับก็น่าจะรอดอยู่แล้ว แต่ถ้ามันใส่แล้วก็เต็มตัวรับชมได้เลยนะรับชมเลยทีเดียวเอาละ ไม่ใส่3ทีติด เอาละครับ6,800,000คือต้องนอกจากต้องบิ้วในร่างต้นใช่ไหมร่างแปลงก็ต้องบิ้ว damage เพิ่มนะ ร่างแปลงมันต้องยิงเพื่อแรงขึ้นไปอีกแต่มันจะคีง่าย แต่ว่าเบิ้ลธรรมดาอีกแล้วโอ้โหทำไมดวงไม่มาเลยอะ ดวงในการเบิ้ลไม่ตายหายไปไหนเป็น8,800,000แล้วครับ เป็น ATK ที่มาจาก passive อย่างเดียวถ้าแม้ตายไม่ได้บวก ATK อะไรเลย มาจาก passive บวก damage ล้วนๆเนี่ยตีคีได้ครับ อย่าโดนโอเคไม่โดนสวย นี่แหละคือเป็นตัวละครที่ว่ามันก็เล่นได้แหละหากว่าคุณเล่นแบบ เล่นระวังแล้วคุณโชคดีไม่ได้โดนไม้ตายอัดจริงๆอ่ะมันก็ถึกอยู่แล้วในการรับ damage โดนเตะปกตินะครับ เพราะว่าเป็นเลข defense ที่แบบเลข pure ๆก็จริงอ่ะ แต่ถ้าเลข pure ๆอ่ะโดนเตะธรรมดามันก็ไม่เข้านะครับคือตัวละครอย่างโรเซ่ม่วงเนี่ยมันไม่ควรโดนไม้ตายอยู่แล้วไงโดนทีก็ตายครับมันคือ เป็นตัวแนวกรณีเดียวกันกับไอ้พวกแบบ8ปี Z อ่ะเพราะว่าตัวเลข defense มันเยอะจริงแต่ถ้ามันโดนไม้ตายมันตายนะครับมันตายเพราะว่า defense มันอย่างเดียวมันรับไม่ไหว มันไม่ได้มีเรื่องของการป้องกันที่ เอาไว้แบบป้องกัน damage ไม้ตายจริงๆอ่ะ ซึ่งไอโรเซ่ม่วงอ่ะมันประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่า defense ของมันสามารถไปหลักล้านได้ภายในเวลาแบบไม่นานมากเท่าไหร่ถ้ามันได้โจมตีไม้ตายเบิ้ลบ่อยๆแต่ครั้งนี้เรา run แบบเราเล่น run แบบไม่ได้เบิ้ลบ่อยขนาดนั้นนะ ก็ยังคง defense ประมาณ600,000ได้อยู่มันก็โอเคแหละ เอาละมา ให้โรเซ่เหลืองนะครับเล่นช่อง1ไป พอเล่นช่อง1มีกัน damage จังหวะไหนโดนไม้ตายอัดก็จะได้แบบสบายใจ ถ้าหากว่าโรเซ่เหลืองฆ่าไม่ได้นะครับ goku black ซูเปอร์ EZA รอบึ้มอยู่ผมบอกเลยว่าบึ้มทีเดียว damage ครั้งเนี้ยเมื่อกี้เก็บลูกแก้วไปโคตรเยอะน่าจะ40ล้านแค่ defense มันก็1.9 ล้านตั้งต้นแล้วครับ ผมจะย้ำอีกครั้งนะฮะตัวละครตัวนี้ไม่ได้มีแค่ defense ตั้งต้นแบบโง่ๆแบบนี้1.9 ล้านนะครับ passive ของมันก็คือจะบวก defense เด้งอีก 150% เมื่อโจมตีหากเก็บลูกแก้ว3ลูกหรือมากกว่า นั่นหมายความว่า1.9 ล้านหลังยิงบวกเพิ่มอีก 150% defense ของมันเยอะมากๆในตอนนี้โดนใครตีก็น่าจะเข้ายากเลยครับดังนั้นเนี่ยอยากเห็นเลยฮะว่า damage ของเธอนี้เท่าไหร่สำหรับ Black Power Bomb เฮ้ย Black Power Ball ดิไม่ Power Ball อะไรเนี่ยเอาละ ผมภาวนานะว่าไอโรเซ่เหลืองมันจะไม่เบิ้ลบ่อย ขอแค่เบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวก็ได้ เผลอๆเบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวมันอาจจะฆ่าตายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะโอเคอีกรอบหนึ่ง น่าจะมีแม้ตายตามมาอีกสักรอบนะครับ passive มันทำงานตอนมันตีครบ5ครั้งจะเบิ้ลเพิ่มเป็นท่าไม้ตายเพิ่มมา ซึ่งไอ้ตรงท่าไม้ตายตรงนี้แหละมันจะฆ่ามันโกฮังตายได้เนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลย18ล้าน อาจจะยังเหลือเลือดถึงหนึ่งนะให้ Super EZA goku black ได้โชว์นะครับพอแล้วพอแล้วโอเคสวยไม้ตายอัดนะครับ บอกเลยว่าใส่เข้ามาฮะ ต่อให้ผมไม่มีวิสแต่จังหวะนี้มันตีเบิ้ลไปบ่อยมากนะครับหลัก10แน่นอนผมกล้าฟันธงเห็นปะ มันถึกมากนะเอาล่ะครับ Super EZA พี่แบ็คเหลืองของเรานะฮะ45ล้านครับผม เห็นไหมว่าทำไมผมถึงอยากให้มันอยู่คู่กันแต่ว่าโดนปัดเรียบร้อย <laughs> โดนปัดแบบดื้อๆเลยแล้วมันยัง build passive ไม่เต็มนะน่า เมื่อกี้ damage เด้งไป60ล้านทุกคน มันโดนเตะอีก2รอบไงมันได้ buff เพิ่มขึ้นอีก2รอบ60ล้านจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าบิวเต็ม ตอนเราเริ่มยิงเรายังบิวไม่เต็มแต่มันยิง45ล้านนะครับแต่เข้าใจได้แหละมันมีนะมันเก็บลูกแก้วไปเยอะมาก ใจไอจังหวะเมื่อกี้ลูกแก้วโคตรเป็นใจเลยในกับกูใช้ item เปลี่ยนลูกแก้วเล่นอ่ะแต่จริงๆจังหวะแม่งเป็นใจมากเลย โอเคทีนี้ครับต้องใช้ item แล้วเพราะว่า ซามัสฟ้าไม่ได้ stack อะไรเลยนะครับถ้าเราใช้ item กันยังไงพี่แกก็รอดอยู่แล้วต้องใช้กันอ่ะไม่กันก็น่าจะผ่านยากเพราะว่าไอตัว น้ำบ่อน้ำมันก็คือโรเซ่ม่วงนี่แหละแต่จะบอกว่าโรเซ่ม่วงหลังกดวิสก็โดนเตะธรรมดาฮังบิสไม่เข้าเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าไม่ตายน่าจะตาย อาจจะ ไม่แน่ใจว่ะถ้า defense มันไปหลักล้าน up กว่านี้ก็อาจจะแบบพอเหลือเลือดจึงหนึ่งรอดมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่า ถ้ามันเป็น defense หลักล้านกว่าแล้วมันมีกัน damage 40อ่ะ ต่อให้เป็นฮังบีสอาจจะ แต่ถ้าเป็นด่านฮังบีสน่าจะฆ่าตายอยู่ดีป่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะแต่ก็นั่นแหละเราใช้วิทย์ไปแล้วนะครับเท่ากับว่ารับประกันได้เลยว่ารอดแน่นอนเนาะ ปุ๊บ ทีนี้ก็คือจะได้เห็นด้วยนะครับว่าพอมันมีโดเมนมาช่วยเนี่ย ATK ของแต่ละคนไปเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อกี้มันโดเมนเพิ่งเปิดเนาะ เอาแน่ๆคือคู่หูโรเซ่เหลืองกับซูเปอร์ EZA ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โหดมากๆอยู่แล้ว แล้วทั้งทีมมันได้ buff จากโดเมนโรเซ่เหลืองนะครับโรเซ่เหลืองเป็นโดเมนที่ดีมากกับทีมซามัสเพราะมัน buff เปอร์เซ็นต์ ATK Defense แต่ว่าโดเมนซามัสเขียวเนี่ยมันช่วยให้ทีมอยู่รอดมากกว่า แล้วทำให้ตัวละครตัวดีจะโดน damage แรงขึ้นมันก็ดีคนละแบบนะครับ เอาจริงก็คือถ้าเราจบโดเมนโรเซ่เหลืองอะเราเปิดซามัสต่อเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็คือแบบเปิดซามัสแล้วก็ตามด้วยโรเซ่ก็ได้แต่ว่าซามัสจะอยู่นานกว่านะครับโดเมนโรเซ่เหลืองมันจะอยู่แบบประมาณ4 turn มั้ง ตอนนี้นะ12ล้านไปแล้วครับสำหรับโรเซ่ม่วงของเราแบ็คแปง EZA ไป แบ็คคาเมฮาเมฮาเข้าศูนย์เพราะไม่คิ <laughs> โดนเตะมาไม่เข้าแล้วนะครับ อย่างว่าไปใช้วิสทีนี้ ล็อกไข่ ล็อกแบ็คพาวเวอร์บอลของเรานะครับโอ้โหลูกแก้วเหลืองมันเยอะมากผมอยากให้แบ็คเหลืองได้เก็บเหลือเกินแต่แม่งทำไม่ได้ เจ็บใจว่ะเจ็บใจชะมัดญาติเลย โอ้ดู defense เพื่อน 350,000 ไม่เป็นไรต่อให้ turn นี้ไม่ได้โชว์แบ็กซูเปอร์ EZA แล้วมาโชว์พระเอกดีกว่าเราจะมาโชว์พระเอกเป็นหลักไม่ใช่หรอว่าทำไมเหมือนจะได้แบบฉายแสงไปที่แบ็ก เหลืองซะมากกว่า รอบนี้เก็บลูกแก้วลุงน้อยแฮะ ผมอยากเก็บตรงนั้นมากเลยแต่มันได้แค่นี้ว่ะมันได้แค่ลูกแก้วลุงแค่2ลูกเองครับ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็นะ เมื่อกี้โรเซ่เหลืองมันตีไปเยอะแล้วไงแล้วพอยิ่งมันตีเยอะอย่างที่บอกมันจะตีไม้ตายได้ง่ายขึ้นนะครับ มา แบ็ก EZA Super EZA เก็บไป9ลูกหลังจากบิว passive เต็มแล้ว ก็น่าจะ20ล้าน up อยู่ดีต่อให้เก็บ9ลูกเนาะ เมื่อกี้มัน18ลูกได้เลยมันเลยยิงแรงขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้คือมันบิวเต็มด้วยแล้วก็9ลูกก็น่าจะ 20M บวกได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้น ไหนดูซิว่า turn นี้ damage 2คนนี้นะครับโรเซ่กับแบ็กจะพอฆ่าหรือเปล่า มันไม่ตีไม่เข้าเลยสิมันต้องตีคีอ่ะ แต่ปัญหาคือไอ้ด่านทางบีทมันชอบกัน damage แบบที่มันเข้าไม่ถึงจะโดนหลักศูนย์ไง ต้องตีแรงกว่านี้หน่อย มันตีถี่ก็จริงนะไอเนี่ยแต่ว่า damage มันแบบช่วงต้นมันน้อยไงเลยตีไม่เข้า ต้องให้มันติดคีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบิ้ลไม้ตายบ่อยๆจะได้แบบ boost ATK ไป คือตัวมันเองเบิ้ลบ่อยมันก็แรงอะแหละแต่ว่าถ้าให้ดีสุดควรเบิ้ลไม้ตายเยอะๆเพราะว่าจะได้เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายที่บวก ATK เพิ่มด้วยนะครับอันนี้เห็นไหม ไปอีกเป็น17ล้าน ไปปาดเคียวรัวๆ อาจจะไม่ดีในด้านของการทำเวลาแต่ว่าด้านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะด้านการดึง damage สูงสุดอะมันแรงแน่นอนคือแค่มันคนเดียวมันก็ทำไปหลายหลอดสำหรับฮังบีสแล้วนะ เนี่ยคีอีกแล้วครับผมอัพคีมาแล้วใส่ไม่ยั้งปิดท้ายด้วย30ล้าน <laughs> ตอนแรกบวก 20M อันนี้แม่งเป็น 30M นี่หว่าไอ้บ้า แต่ไม่คีว่ะไม่ติดคีนะน่าเสียดาย เอาละครับ มายังคงมีโดเมนอยู่อีกหนึ่ง turn ของโรเซ่เหลืองก็ใช้วิสไปชิวๆเห็นไหมทีมมันก็ผ่านได้ครับถ้าเล่นดีๆ ไม่ได้เป็นทีมที่แบบแย่อะไรเลยเพียงแค่ว่าทีมจักรวาล7ทีมจักรวาลทีมซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันมาเหนือมากกว่าเยอะไง มันก็เลยแบบเขาก็เลยไปเล่นทีมนั้นมากกว่า แต่แบบถามว่าสมมุติจะมี mission อะไรเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยมี mission ผ่านด้วยแบบทีมเวอร์ไวเคออสอะไรอย่างนี้หรือซามัสมันก็เล่นผ่านพวกด่านทางบีทวูโซนได้ ในตอนเนี้ยด่านทางบีทเป็นด่านที่ยากพอสมควรเลยอันดับต้นของเกม นะครับ มันก็ถือว่าทีมก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นเล่นได้ แต่ว่าในอนาคตนี่สิหลังจากผ่านเวอร์ไวเข้า10ปีไปแล้วเนี่ย ทีมมันยังจะแบบพอไหวได้แค่ไหนก็ต้องมาลองดูนะ แต่ว่าผมว่านะตราบใดที่ตัวละครยังมีการ damage ติดตัวขั้นต่ำประมาณ 40-50 อะ แค่คุณพกวิทไปมันก็แบบมันก็ผ่านง่ายแล้วเปล่าวะ เพราะว่ายังไงเราเล่นเพื่อผ่านด่านเราก็ต้องใช้ item ช่วยป้องกันอยู่แล้วอะแล้ว item วิทมันให้กัน damage 40ไง แค่ตัวละครที่เราเล่นน่ะตัวละครในทีมมีการ damage สัก 2-3 ตัวในทีมมันก็ถือว่าแบบ ช่วยให้ผ่านได้ดีขึ้นหลายเท่าไปนะผมว่า กดวิทไปก็แบบไร้เทียมทานแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับทีนี้เห็นไหมหลังจากจบโดเมนโรเซ่เหลืองก็เปิดซามัสต่อเลย เป็นอะไรที่แบบว่า easy มากนะ easy win เลยอะ ซามัสมันก็อมตะนะครับต่อให้ฮังบีทยิงแรงแค่ไหน ต่อให้ผมไม่มีวิสซามัสสามารถแทงช่องหนึ่งชิวๆด่านมันเหมาะมากนะเพราะว่าฮังบีทบูโซนมันชอบไม้ตายอัดหน้าตลอดนะครับแต่บางทีก็ไม่ใส่แต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากกว่าดังนั้นสามารถที่ว่าสามารถอมตะได้ช่องหนึ่งอ่ะก็ใส่มาเลยพร้อมรับเขาพร้อมรับแรงถีบของโกฮังบีทแล้วครับจังหวะนี้ ผมอยากโชว์พลังตอนนี้ของพวกโรเซ่มากแต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วครับเพราะว่าไอ้กระสือซามัสน่าจะฆ่าได้ก่อน <laughs> เอาละไป เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าต้องย้ำว่าไอ้โดเมนโรเซ่เหลืองนี่คือถ้าเกิดว่าหมดโดเมนไปแล้วอ่ะมันจะกลับไปล่างต้นนะอันนี้ก็ต้องกะใช้จังหวะดีๆหน่อย ยังดีที่ว่าอันนี้เป็นด่านที่แบบไม่ได้ยาวมากก็เลยแบบใช้เร็วๆได้แป๊บๆจบแล้วเห็นปะแต่ถ้าเป็นด่านเกมยาวจริงอ่ะอาจต้องบริหารการใช้ active ของโดเมนโรเซ่เหลืองหน่อยไม่งั้นรีบใช้ไปก็หมดไวนะครับ กะใช้ดีแล้วกัน มา ซามัสกระสือยุทธครองโลก ไปครับพ่นไปมาถ้าไม่ตายแม่งน่ากลัวแอบน่ากลัวอยู่ โอเค มาโรเซ่เหลือง11ล้านนะครับ ลิงก์กับโรเซ่เหลืองเฮ้ยโรเซ่ม่วงดิพูดผิดโรเซ่ม่วงลิงก์กับโรเซ่เหลือง อัดเข้าไปขอปิดฉากให้เท่ติดคินะฮะนี่ตัวละครที่กากที่สุดแห่งทีม goku black ได้ปิดฉากโกฮังบูโซน <laughs> เอามีมเอาฮาไปไหน แต่ก็นะกากของมันก็คือกากที่สุดในทีมแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะกากอะไรขนาดนั้นแต่ก็เล่นได้อยู่เห็นปะ เล่นแบบเอามาเล่นจริงจังอ่ะอันนี้ผมเล่นเพื่อผ่านด่านก็ผ่านได้เล่นดีๆมันผ่านได้แหละเพียงแค่ว่า ผมอยากเล่นมันไงก็เลยแบบหยิบมาถ้าอยากเล่นดีกว่านี้อยากแบบชัวร์อยาก safe กว่านี้ก็ใช้ตัวละครตัวอื่นมาใส่แทนดีกว่า <laughs> เช่นแบบพวกตัว sup ตัวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าใส่นี่มามันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่ขนาดนั้นก็ได้ลิงก์กับพวกโรเซ่ด้วยกันได้ดีเหมือนกันมันลิงก์ดีแหละไม่ใช่อะไรลิงก์ดี sup ได้แล้วก็ แค่เล่นระวังหน่อยก็โอเคแล้วนะครับแล้วนี่ก็อะไรเนี่ยเซิร์ฟปิดพอดีเลย เปิด4 โมงด้วยนะครับ ก็ถือว่าจบคลิปตรงหน้าเซิร์ฟปิดแล้วกันนะทุกคน <laughs> ผมพามาดูทีมอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นไงบ้างกับทีม goku black ในตอนนี้ยังคงงัดกับบูโซนไหวแหละแต่ถ้าเป็นโกฟีดบูโซนที่กำลังจะมา ไม่รู้ว่ากำลังจะมาไหมแต่ว่าที่มันเป็นล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์ Japan อะ โกฟีดบูโซนไม่แน่ใจว่ะ ผมไม่กล้าฟันธงว่าจะไม่ไหวแต่คิดว่าต้องลองก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Japan ใช้ทีมซามัสผ่านโกฟีดได้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะแบบซามัสล้วนๆเลยอะไม่รวมพวกซูเปอร์บอสที่เป็นแบบบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากเห็นเนื้อพลังซามัสล้วนๆมันยังไหวอยู่หรือเปล่า อย่างตอนที่ว่าทีม Worldwide Future มาครั้งแรกนะที่เป็นทีมซามัส pure ๆเลยมันจะสู้ไหวหรือเปล่านะ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคำถามในอยากสอบถามถามได้เช่นเคยไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย